สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตี Thundersuperbike นะครับ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านครับ มาชมคลิปรอบคันครับ สำหรับเจ้า YAMAHA R6 นะฮะ ปี สองพันสิบเก้า สีดำสภาพป้ายแดงรถมือเดียวคันนี้กันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมารีวิวตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ที่ร้าน Thundersuperbike พระรามห้า จังหวัดนนทบุรีครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือสองคุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คัน ร้านพี่ตีครับการันตีเลขไมล์แท้ทุกคัน เราไม่มีกรอไมล์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญครับ เรามีบริการหลังการขาย เรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคันนะครับ หนึ่งเดือนเต็ม เอาละครับ เดี๋ยวพี่ตีจะพาไปชมว่ารถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่ารถคันนี้เลขไมล์น้อยครับ มาเลยครับ รถคันนี้ครับเลขไมล์นะครับ วิ่งมาตอนนี้อยู่ที่ นี่ อ่ะขออภัยครับ พี่ตีปรับก่อน โอเค หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ นี่ครับ มือเบรกมือคลัตช์เดิมๆนะครับ ตอนนี้มี traction control แล้วนะฮะ กุญแจคันนี้ให้มาครบถึง สาม ดอกนะครับ สีดำสอง สีแดงหนึ่งนะครับ นี่ฮะ โอ้โห แผงคอบนนะครับ นี่นะครับ มีติด คาร์บอนกันรอยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ปั๊มเบรกบนเดิมนะครับ มือเบรกไม่มีคดไม่มีงอนะครับ คันนี้สีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับน็อตเดิมทุกตัวนะครับ นี่ครับ มีการถังคาร์บอน การฝาถังคาร์บอนนะครับ นี่การถังที่จะบอกว่าเป็นโหนกนะครับ เพิ่มความสวยงาม เป็นไงครับ เห็นไหมครับ พอเห็นภาพไหมฮะ โอ้โห หล่อมากๆครับ เบาะนั่งเดิมนะครับ หนังเดิมครับ คันนี้มีฝาปิดเบาะหลังมาให้ด้วยนะครับ ไล่มาที่ด้านหน้านะครับ นี่ครับ ชิวหน้านะครับ โอ้โห คาร์บอนแท้เลยนะครับ สวยมากๆโคมไฟหน้าเดิมสวยใสนะครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ ยางหน้าหลังเบิกใหม่เต็มๆนะครับคันนี้ จานเบรกด้านหน้าครับท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะครับ เป็นแค่รอยนะครับ เพราะนี่คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรแท้ นะครับพี่ตีย้ำเสมอครับ ร้านเราเลขไมล์แท้ทุกคัน กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยครับ ไม่มีรอยล้มรอยสไลด์ คาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วยเช่นกันนะครับ คันนี้การหม้อน้ำแต่งนะครับจาก อาร์ แอนด์ จี นะครับ คอท่อด้านหน้านะครับ สวยใสชุดแฟริ่งแนบสนิทชิดทุกจุด สติกเกอร์เดิมทั้งคันนะครับ ครอบเฟรมคาร์บอนแท้เช่นเดียวกัน นี่ ครอบเฟรมคาร์บอนนะครับ ครับแคนเครื่องฝั่งขวาเดิมครับ ไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นท่อเดิมอ่ะขอโทษครับ อันนี้เป็นท่อแต่งนะครับ ขออภัย ท่อแต่งจาก N-Spec ครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความลั่น คันนี้มีท่อเดิมให้ด้วยนะครับ นี่ ฝา นี่ครับ กระปุกน้ำมันเบรกด้านหลังสวยใส ใสจริงๆ คันนี้ครับ สภาพหลักพันนะฮะ แต่คันนี้ในมือ หนึ่งพัน กิโลนะครับ จานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นี่ครับ ยาง Bridgestone Battlax นะครับ ใหม่ล่าสุดนะครับ เต็มๆนะครับ ท้ายสั้นแต่งนะครับ สามารถพับเก็บได้ โอ้โห นี่ครับ สวยงามมากๆ บั้นท้ายเดิมนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนคันนี้ เราคัดมาให้อีกแล้วนะครับโซ่สเตอร์นะครับเดิมๆใสๆเลยครับท่านผู้ชม นะครับสวิงอาร์มเดิมสวยนี่ นะครับ เซ็นเซอร์พักเท้าไม่มีแตกหักเลยครับนี่ครับคันนี่ครับคันเกียร์ไม่มีรอยไม่มีรอยล้มล้มแปะแกนเครื่องฝั่งซ้ายครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมไม่มีรอยล้มล้มแปะเลยนะครับ นะครับคันนี้มี quick shifter โช้คหลังนะครับสวยใสเลย สวยใสเหมือนใหม่ครับไม่มีที่ติโอ้โห นี่ครับ คอท่อด้านหน้าฝั่งซ้ายจานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายครับเห็นไหมครับเต็มๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยใสนะครับ แทบไม่มีรอยหินรอย เรียกว่าไม่มีรอยหินเลย รถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยครับสภาพนี้อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และที่สำคัญเราเปิดราคาคันนี้ต้องบอกว่าให้ไวเลยนะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพัน ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ครับร้านเรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับสนใจรีบ add ไลน์มาคุยกันเลยครับเรามีที่ปรึกษาการขายคอยคำแนะนำทุกท่านอยู่ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะฮะพี่ตีขอฝากเข้าไปกดติดตามนะครับฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Channel Thundersuperbike ของเราด้วยขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ